อ่ะกลุ่มนี้ต้องการแดนเซอร์ไหมคะ กลุ่มนี้ต้องการแดนเซอร์ไหม ไม่ต้องการใช่ไหมอ่ะ ร้องเพลงอะไรคะ อ่าที่รักหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือมาเป็นแดนเซอร์ให้เพื่อนเพื่อนหน่อยเร็ว อะไรนะคะ นะคะโอเค
แดนเซอร์พร้อมไหมคะ นักร้องพร้อมแล้วค่ะ
นักร้องอะไร นักร้องอะไร โอเคนักร้องพร้อมแดนเซอร์ก็พร้อมเชิญ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือซื้อข้าวกิน ส่วนตัวอยู่พินอยู่สมุทรสาคร
จำได้ป่ะเพลงนี้ เคยร้องกับฉันน่ะ จำได้เหรอ
เที่ยวดาวคะนอง น้ำผุดของน้อง พบที่ที่ทักน้อง บอก ที่สมุทรสาคร อย่ามาว่าวอนพูดมากลัวไม่จริง ที่ทำนาปลูกข้าว อยากน้ำสาวแกงเรือ น้องเป็นชาวนาเกลือ หนุ่มนาข้าวไม่พอ ถ้าพี่จะไปขอไปขอ จะว่ายังไง น้องสุดแสนดีใจ ที่พี่ไปขอน้อ จริงๆ ถ้ารักน้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ ไว้ขอน้องจริงๆ น้องจริงอย่าทิ้งให้น้องกินเกลือ